วันนี้วันพฤหัสนะคะ เป็นวันรวบรวมถังขยะที่อยู่ตรงกังนะคะคำว่ากังก็คือทางเดินนะคะ อันนี้ก็คือทางเดินครึ่งหนึ่งเป็นของป้าโมนารับผิดชอบนะคะ ขยะนะคะ ก็ที่ป้าโมนาเคยทำคลิปป้าโมนาก็คือขึ้นไปข้างบนทำงานนะคะ อันนี้ก็จะเป็นห้องรวมนะคะ ก็คือห้องออกกำลังกาย เหมือนพวกออกกำลังกายต่างๆที่อยู่ในร่มอะนะ ไม่ใช่สนามฟุตบอลใหญ่อะไรเงี้ย แต่มันก็สามารถเล่นฟุตบอลได้นะคะ ในนี้ฟุตบอลเล็กๆ แต่ก็ไม่เคยเห็นนะ ส่วนมากนะคะ จะเป็นอย่างอื่นไปมากกว่า วันนี้ป้าโมนาเห็นด้ามโผล่ๆป้าโมนาก็ดูโอ้ไม้แบดมินตันนะคะ ดูข้างในนะคะ อันนี้คือเขาทิ้งแล้วนะคะ อันนี้คือสภาพเขาทิ้งแล้วนะคะ เพราะว่ามันอยู่ในถังขยะคือของที่ทิ้งนะคะ เนาะของที่ทิ้ง อันนี้คือของที่ทิ้งนะคะนี่บางอันก็ชำรุดจริง ๆนะคะ บางอันก็เป็นยี่ห้อที่สามารถเปลี่ยนหัวได้นะคะ นี่บางอันก็ขนไก่จนเขาหลุดแล้วนะคะ มันก็คือของที่พังแล้ว ของทิ้งนะคะนี่ส่วนมากก็จะหลุดอันสองอันเนาะแต่พลาสติกนี้ไม่หลุดนะคะ แต่เขาก็คงตีไม่ดีแล้วเขาก็เลยเอาทิ้งนะคะนี่แบบพลาสติก คือทิ้งนะคะ ของทิ้งนะคะ ของทิ้ง ตีจนด้ามหักเลยทุกคนป้าโมนาก็จะเก็บรวบเอาไปทิ้งนะคะ อันนี้ถังขยะตรงนี้รวบเอาไปทิ้งจ้า
จุดทางเดินของป้าโมนานะคะ ทางเดินกังเนี่ย มีถังขยะทั้งหมด 4 ถังนะคะ ป้าโมนาก็จะรับผิดชอบ 2 ถัง และเพื่อนข้างๆโรงเรียน ที่ทำงานทำความสะอาดเหมือนกัน ก็จะรับผิดชอบ 2 ถัง เราก็จะเช็คว่าขยะเรามีเยอะมากน้อยแค่ไหนนะคะ เราต้องสำรองถุงไว้ใส่ขยะนะคะ แต่ก่อนป้าโมนาเอาถุงขยะใส่ไว้เป็นม้วนเลย แต่มันหาย ป้าโมนาก็เลยใส่ไว้แค่2ถุงสำรองนะคะ ป้าโมนาไม่อยากจะให้มันหายค่ะ ทั้งสองขยะของป้าโมนาจะไม่มีถุงสำรองเป็นม้วนนะคะ อันนี้ก็เป็นถังที่2ตรงทางลงนะคะ ป้าโมนาก็จะใส่สำรองไว้แค่2ถุง แต่ทุกครั้งที่ป้าโมนาจะลงมาเปลี่ยน หรือว่าเก็บขยะชั้นล่าง ป้าโมนาทำงานอยู่ชั้นบนนะคะ ป้าโมนาก็จะถือถุงขยะเอามาสำรอง แต่ในถังขยะเรามีอยู่แล้ว2ถุง แต่ป้าโมนาก็จะถือมาสำรองอีก1ถุงนะคะ เพื่อกันวืด เราจะได้ไม่ต้องเดินขึ้นเดินลงบันไดเพื่อไป หยิบถุงขยะของเรามานะคะ ตอนนี้ทางเดนมาร์ก โรงเรียนของป้าโมนาถุงที่ใส่ขยะ เขาจะไม่ใช้ถุงดำนะคะ เขาจะใช้ถุงใสแบบนี้ เพื่อให้เห็นว่าเราทิ้งอะไรออกไป เขามีกฎหมายในการเก็บขยะทิ้งขยะนะคะเนาะของที่นี่นะคะ ก็ช่วยกันไปนะคะ ทำตามกฎกติกาของเขาเนาะ เขาให้ใช้สีไหนเราก็ใช้สีนั้นนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่เข้ามารับชมจ้า
ไปค่ะ เอาขยะไปทิ้งกัน นะคะ เดินออกจากพื้นที่เรา ก็ลอดมาข้างหลังเห็นไหมคะนู่นทางเดินอยู่ข้างหลัง เดินไป ขยะไปทิ้ง กระจกเขาแน่นมากเลยนะคะ โดนกระแทกยังไม่มีรอยแตกเลย ไขกุญแจหน่อยหนึ่งนะ ก็มาอีกประตูหนึ่ง ไขกุญแจอีก ก็ถึงจุดทิ้งขยะ เดี๋ยวภารโรงเขาก็จะมาเก็บต่อจากเรานะคะ ตรงนี้ก็ทิ้งขยะรวม ตรงนี้ก็จะเป็น กระดาษหรือว่ากล่องต่างๆนะคะ เราก็เดินกลับไปทางเดิม ล็อกประตูจ้า